องสาม
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ มีรถดีๆนะฮะ สวยๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็น Mitsubishi Mirage นะฮะ ปี 2013 จด 14 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม คันนี้นะครับผมเป็นรถแฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะครับผม เดี๋ยวเชิญชมรอบคันนะฮะ คันนี้นะครับผม มาด้วยล้อแม็กนะฮะขอบ 15 นะครับ ยางปี 22 นะครับ ใหม่ๆกันเลยนะครับผม คันนี้นะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ เชิญชมรอบคันเลยนะครับผม นะฮะใครต้องการรถเล็ก ๆ ประหยัดน้ำมันนะครับ รถสีสวยๆนะครับ นี่ครับสภาพ เยี่ยมเลยนะครับผมคันนี้ นะครับ อันนี้มีแร็คหลังคามาให้ด้วยนะครับ นี่ครับผม ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ ย้ำนะฮะสีเต็มนะครับคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเชิญชมดูภายในกันนะครับผมนะ เชิญเลยครับ คันนี้นะครับเป็นภายในสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GLX นะครับผม กระจกพับไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่นะครับผม นี่ครับ คันนี้ภายในสะอาดนะครับ สวยๆเลยครับผมเลขไมล์นะครับ 160,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับมีจอ Android นะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ จอ Android นะครับผม สามารถแชร์ Wi-Fi เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ นะครับ ภายในสวยแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวทีนี้นะฮะผมมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เชิญเลยครับผม คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์นะครับ นิ่งๆเลยครับผม น็อตไม่มีกระดิกครับผม เดิมทั้งลำครับคันนี้ นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากครับผม เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ราคาแค่แสนนิดๆจับต้องได้ครับผม ใครสนใจนะครับคันนี้นะครับผม รีบมาจับจองกันได้เลยนะครับ หรือว่านะฮะ ใครสนใจสายด่วนได้เลยครับผม โทร 0863792979 นะครับ ดูรถได้ที่มินบุรีครับผม วันนี้กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ